มายามกับดักจิ้งหรีดนะครับ มาดูผลงานนะครับ หลังจากใส่ไปสามอันนะ มาดูผลงาน โอ้ ขี้ดินเต็มเลย จะมีตัวไหมครับ อ้าวเหมือนมีตัวนะครับ นี่ครับ อ้าวมาออกไงวะ อุ้ย นี่ นี่ครับผลงาน กับดักจิ้งหรีด นี่ใส่ไปก่อน อะ มามามาครับ มาดูอีกหลังนึง หลังนี้จะมีไหมครับ หลังนี้จะมีไหมเอ่ย โอ้โหหลังนี้ไม่มีครับฟาว ไม่ได้ตัวครับ หลังต่อไป